สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นประธานเอกและคณะประธานรองทั้งห้าคณะได้อัญเชิญผ้าป่าบริวารกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัยเพื่อสร้างทุกสิ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยประธานผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัยในปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรจีรณา ฮาเซกาวา ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าบริวารกฐิน พร้อมทั้งน้อมนำผ้าไตรกฐินวางบนแท่น พร้อมกันนี้ทุกท่านได้น้อมถวายผ้าไตรและจตุปัจจัยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี และภายหลังนะคะเสร็จพิธีกรรมค่ะ ทุกท่านก็ได้ถ่ายภาพร่วมกันเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ.